มิใจกับอลังการผ้าไทยกันต่อดีกว่าสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเขามีการจัดการประกวดเพื่อหานักออกแบบรุ่นใหม่ในโครงการที่ชื่อว่าจากเส้นใยสู่ขออภัยครับจากเส้นใยสู่ภูมิปัญญาจากภูมิปัญญาสู่อาภรณ์โดยใช้ผ้าไทยในการออกแบบแฟชั่นสวยงามอลังการสมชื่อผ้าไทยครับ
ดีค่ะ
ภูรินัท วงศ์สถาพรสกุล เจ้าของผลงาน The Glory Monument ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลพิเศษด้านงานฝีมือ ในการประกวด โครงการจากเส้นใยสู่ภูมิปัญญา จากภูมิปัญญาสู่อาภรณ์ Contemporary Fashion Contest 2011 เพื่อเฟ้นหานักออกแบบหน้าใหม่ ประดับแวดวงอุตสาหกรรมนักออกแบบและแฟชั่นของเมืองไทย โดยได้แนวคิดมาจากการนำศิลปะวัฒนธรรมความงาม ในวิถีชีวิตของไทยนำเอาสิ่งเก่ามาผสมผสานกับสิ่งใหม่ และการใช้ผ้าไหมที่มีสีสดจึงทำให้ผลงานออกมาดูโดดเด่นมากขึ้น
ผลงานในชิ้นนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมไทย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่า ความเป็นไทยเนี่ยมันอยู่ใน จิตวิญญาณของเรา เพียงแต่ว่าบางทีเราก็ลืมหายไปอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาตรงนี้มาใช้ ก็เลยเอาเรื่องความเป็นไทยเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ผสมกับ จินตนาการแฟนตาซีทำให้มันเป็น เหมือนกับว่า surrealistic ก็คือเสมือนจริงก็คือเป็นอยู่ในโลกแฟนตาซีไปเลย ดังนั้นสีที่ออกมามันก็จะเป็นสีที่ oversize silhouette ที่ออกมามันก็จะเป็น silhouette ที่ประหลาด ก็คือเหมือนกับว่า oversize หรือเป็น silhouette ที่ไม่ใช่ปกติอะครับ
แต่จริงๆเราต้องขอชมว่าเด็กๆเก่งมากนะคะ แล้วก็ดีไซเนอร์ท่านที่ชนะนี่ Glory Monument เนี่ย พูดถึงเรื่องฝีมือในการสรรสร้างแล้ว ก็เยี่ยมยอดมากนะคะ และภาพรวมออกมาก็มีสีสันสวยงามนะคะ พอสวมบนคนแล้วก็สนุก นะคะ กรรมการส่วนใหญ่ก็มีความเห็นตรงกัน แต่ว่าคนอื่นก็เก่งมากนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ
สำหรับโครงการจากเส้นใยสู่ภูมิปัญญา จากภูมิปัญญาสู่อาภรณ์ Contemporary Fashion Contest 2011 เป็นโครงการประกวดสุดยอดนักออกแบบ จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อหานักออกแบบหน้าใหม่ที่มีแนวคิดในการออกแบบเสื้อผ้า โดยใช้ผ้าไทยหรือผ้าไหมมาเป็นวัสดุเพื่อให้เกิดความร่วมสมัย และสามารถสวมใส่ได้ในยุคปัจจุบัน โดยมีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกว่า 200 ชิ้นจากทั่วประเทศ ซึ่งจะคัดเลือกผลงานจากแบบร่างที่เข้าตากรรมการ สัมภาษณ์ และนำเสนอผลงานต่อกรรมการ จนได้ผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย และในรอบตัดสินได้มีการเดินแฟชั่นโชว์จากผลงานของผู้เข้ารอบทั้ง 10 คน เพื่อให้กรรมการตัดสิน โดยได้เหล่ากรรมการผู้คร่ำวอดในวงการแฟชั่น มาเป็นกรรมการในการตัดสินอีกด้วย สุกฤตพานิชกิจดำรงถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
สวยงามนะ
จัดงานดูแบบว่าเป็นแฟชั่นโชว์ international
ถูกต้อง
ครับผม